สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเรา สาม คนครับ ของขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชรักทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเรานะก็ต้องยกให้กับเชลซีเลย จริงๆ คือผลงานในลีกเนี่ยนัดล่าสุดก็กลับมาคว้าชัยชนะได้แล้วนะแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็จริงๆ เรียกได้ว่ายังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์เลยนะครับเพราะว่าแม้จะแพ้ไปก่อนนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเลกแรก ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่ว่าเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเล่นในบ้านกลับมาชนะได้ สองศูนย์ ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว
อืม
นะครับทีเนี้ยเราก็ต้องมาพูดคุยกันว่ามันมี จุดน่าสนใจอะไรบ้างนะสื่อเขาใช้ว่าเฮ้ยหรือนี่อาจจะเป็นแบบจุดเปลี่ยนของแกรมพอตเตอร์กับเชลซีหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
reaction ต่างๆ การจัดทัพหรือแม้กระทั่งฟอร์มของนักเตะภายในทีมเองนะที่เกมนี้เราได้เห็นว่าโหแต่ละคนเนี่ยนะมีบางคนที่ช่วงที่ฟอร์มไม่ดี แต่ว่ากลับมาคืนฟอร์มเก่งให้เห็นในเกมนี้ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงลึกกันนะครับว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของชายที่ชื่อว่าพอตเตอร์หรือเปล่า
ครับ
ครับ
นะแต่ว่าไล่เรียงประเด็นกันไปนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ
ขอคำว่า ไม่บนพอตเตอร์วันหนึ่ง
ไม่บนพอตเตอร์วันหนึ่ง
<laughs> สำเนียงต้องได้ด้วยนะ
อืม วันนี้
นี่
ต้องตามเขา
เป๊ะอยู่
ครับผมสดชื่นมากนะแล้วก็อย่าลืม K-Bank ครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K-Pass มาใช้งานด้วยนะครับเปิดบัญชีธนาคารทำธุรกรรมทางการเงินโดยไม่มีค่าธรรมเนียมได้เลยครับ
ครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปในเกมเมื่อคืนนี้ที่ทางเชลซีเนี่ยสามารถพลิกเอาชนะดอร์ทมุนด์แล้วก็เข้ารอบต่อไปได้นะฮะก็เริ่มที่ประเด็นแรกที่สื่อเขาจับจับประเด็นมาเลยนะก็คือเรื่องราวของฟอร์มคูคูเรย่า
อ่า อืม
นะมาร์คคูคูเรย่านั่นเองคืนฟอร์มเก่งฮะย้อนกลับไปประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วผมว่าเราน่าจะจำกันได้เกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะฮะคูคูเรย่าเนี่ยโดนคลิปตัดไปเป็นคลิปเลยฮะที่โดนแฟนบอลวิจารณ์โอ้คือหลังคือหลังอย่างเดียว
อีกแล้วอีกแล้วอืม
เออพอเติมขึ้นไปข้างหน้าสักพักหันหลังกลับคืนหลังอยู่ดีนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้เล่นวิงแบ็กแล้วนะรอบนี้เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายนะครับในระบบหลังสามนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีซะด้วยนะฮะในการเอาชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ พลิกเข้ารอบเจ้าตัวโชว์ฟอร์มเก่งจนได้ Man of the Match นะฮะดู เอาถ้วยไปไปเลยฮะอันนี้ฝ่ายจัดเป็นคนมอบให้ด้วย
อืม
อืม
นะครับซึ่งเขาได้เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวซ้ายนะครับในระบบหลังสามอย่างที่บอกทำผลงานได้ดีเล่นเหมือนคืนความมั่นใจเล่นด้วยความแน่นอนแกะ pressing ได้เล่นได้ยอดเยี่ยมพอตเตอร์ยอมรับหลังจบเกมเลยนะครับว่าคูคูเรย่าเนี่ยคืนฟอร์มได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโดนวิจารณ์เยอะเขาเองก็พยายามที่จะปกป้องลูกทีมคนนี้มาโดยตลอดนะครับแต่สิ่งที่ปลื้มมากที่สุดคือแน่นอนการโดนวิจารณ์ในช่วงที่ผ่านมามันเป็นแรงกดดันอะแต่ตัวนักเตะผ่านอันนั้นมาได้แล้วคืนฟอร์มได้ด้วย
อืม อืม
นัดนี้คือใช้งานบาเดชิลไม่ได้ก็เลยต้องใช้เป็นคูคูเรย่ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายแทนเพื่อให้เกิดความสมดุลและโชคดีมากที่สุดท้ายแบบพอตเตอร์บอกดีมากที่โอ้โหนักเตะพัฒนาฟอร์มตัวเองขึ้นมา
อืม
พอได้
ตอนแรกโดนแซว
ได้โอกาสแล้วพัฒนาฟอร์ม
ตอนแรกคนวิจารณ์กันเยอะจริง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจฟอร์มที่ผ่านมา แต่พอได้รู้เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นก็คือสภาพจิตใจเขาไม่ดี
อืม
บ้านโดนปล้น
อืม อืม
แล้วแมตต์ลอก็บอกว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจคูคูเรย่าจริงๆนะ แล้วคูคูเรย่าเนี่ยพอตเตอร์พยายามพูดแบบไม่ได้พูดตรงๆ แต่พูดอ้อมๆว่าเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านอยู่อะไรแบบเนี้ย
อ่า
อืม
สุดท้ายคือโดนปล้น
อืม
แล้วก็ล่าสุดมีลูกด้วย
อ
นะครับ ก็ไปืพักปรับจิตใจมาสักพักหนึ่งแล้วก็นัดนี้ได้ลงเล่นเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีกว่าที่คิดเยอะ
ม ครับ
อืม
เล่นดีสุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซี คือในลีกเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าในบอลยุโรปเนี่ยน่าจะได้เล่นเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าถ้าแกรมพอตเตอร์ยังเล่นแผนหลังสามต่อไปเนี่ยโอเควิงแบ็กซ้ายอาจจะแย่งชิเวลลำบาก เพราะช่วงนี้ชิเวลเขาร่างทองน่าดูเลย แต่เซนเตอร์ตัวซ้ายเนี่ยบาเดชิลไม่ได้ลงทะเบียนไว้
อื
เขาก็เลยน่าจะเป็นคนเดียวที่เป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายธรรมชาติ
ม อืมอืม
ก็เลยเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายได้
อ่า โอเคนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งครับที่สื่อก็ชื่นชม นั่นก็คือชิเวลกับลิเจมนะออกสตาร์ทร่วมกันครับทำให้เชลซีเนี่ยกลับมาเล่นได้แบบมี dynamic ระบบของเชลซีในรอบหลายปีครับหนึ่งในจุดเด่นคือวิงแบ็กสองข้างเป็นชิเวลแล้วก็ลิเจมเนี่ยเล่นร่วมกันเมื่อคืนนี้
อืม
ทั้งคู่ก็ได้ออกสตาร์ทพร้อมกันนะเป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ นัดนี้นะก็เป็นชิเวลครับที่แอสซิสต์ให้กับสเตอร์ลิงยิงด้วย ในแง่ของเกมรับนะพอเล่นด้วยกันใน ยี่สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสียไปแค่ แปด ลูกเท่านั้น ก็เห็นถึงความสำคัญเลยนะครับว่าการรักษาสภาพร่างกายเนี่ยทำให้ทั้งคู่ฟิตพร้อมลงเล่นกัน แล้วก็ช่วยทีมได้เยอะจริงๆ คือถ้านับรวมคูคูเรนย่าด้วยเท่ากับว่ามีแบ็คลงในเกมนี้ สาม คน
อืม
อืมแต่ว่าคู่ที่เป็นตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดคือคู่นี้ไง
เออ
ที่สื่อพยายามยกสถิติให้ดู
เอ่อถ้าถามผมนะครับหลักๆเลยคือด้วยระบบด้วยนะ พอมันเป็นหลังสามเนี่ยวิงแบ็กจะเฉิดฉาย
อืม
ข้อดีของหลังสามก็คือวิงแบ็กอย่างริสเจมกับชิเวลได้โชว์ฟอร์มเต็มที่ แต่ข้อเสียก็คือพวกตัวรุกจะต้องโดนตัดไปคนหนึ่ง
อืม
อืม
อย่างริสเจมกับเบนชิเวลเนี่ยค่อนข้างสมดุล คืออย่างริสเจมได้เรื่องของเชิงกายภาพแข็งแกร่งมีความเร็ว ชิเวลเนี่ยได้เรื่องของ off the ball นะ ผมสังเกตหลายๆครั้งอาจจะแบบไม่ได้ยิงคมเหมือนมาร์กอสอลอนโซนะแต่หลายๆครั้งอ่ะหาตำแหน่งแลบเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างดี
อืม อืม
แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยมีส่วนทั้งสองลูก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องดีที่ทั้งคู่กลับมา แล้วก็ถ้าเกิดสองคนนี้ลงเล่นด้วยกันก็ควรจะต้องเป็นหลังสามยาวๆแล้วล่ะ
อืม ครับผม อ่ะโอเค ทีนี้ไปดูหัวข้อต่อมานะ เรื่องของเกมรับ
ครับผมนะเกมรับนะฮะก็เป็นสิ่งที่พอตเตอร์ครับเขาบอกว่าเน้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วนัดนี้ก็ยังคงสานต่อในเรื่องของเกมรับที่ดีได้นะฮะปัญหาที่เราพูดกันมาตลอดคือเกมรุกใช่ไหมที่ว่าเอ้ยโอ้โหเชลซีจบไม่คมจบไม่คมผมว่าพูดกันมาโดยตลอด
อืม
เมื่อคืนนี้เชลซียิงได้สองลูก เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับที่ยิงได้เกินหนึ่งประตูในหนึ่งเกม เพราะปกติลูกเดียวแล้วก็หยุด
ก็เดือนกุมภาพันธ์อ่ะ
ประตูยอดเยี่ยม
เฟลิกซ์ยิงลูกเดียว
ประตูยอดแย่
เออ
เฟลิกซ์เหมือนกัน
โอเค ถือว่าเมื่อคืนนี้ในเรื่องของเกมรุกสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านนะฮะแต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยเป็นสิ่งที่พอตเตอร์เน้นมาตลอดอยู่แล้วเขาบอกว่าภาพรวมไม่ได้แย่
อืม
อืม
ในเก้าเกมหลังสุดเสียแค่ห้าประตูเก็บได้ห้า clean sheet ตอนนี้อยู่ที่การหาส่วนผสมที่ลงตัวแล้วล่ะระหว่างเกมรุกกับเกมรับนะครับในขณะที่เตียโก้ซิวายังมีอาการเจ็บอยู่เนี่ยเชลซีได้เวสลีย์โฟฟาน่าหายเจ็บกลับมาเมื่อคืนนี้ได้ลงเล่นด้วยแล้วก็เป็นการจับคู่กับคูลิบารี่สองเกมติดต่อกันผนึกกำลังกันได้ดีเล่นได้แข็งแกร่งมีส่วนสำคัญที่แบบพอเก็บ clean sheet ได้แล้วมันก็ทำให้แบบไม่เสียประตูไปก่อนอ่ะ
อืม
ก็พอยิงได้ยิงได้กำลังใจก็มาใช่ไหมแล้วตอนนี้เข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วด้วยต้องให้เครดิตเกมรับ
รอบแปด รอบแปด
เออขออภัยรอบแปดอ่า
อ่าผมว่าโฟฟาน่าอย่างน้อยหายเจ็บมาถูกเวลา เพราะถ้าเกิดซิลวาเจ็บแล้วโฟฟาน่าไม่กลับมาเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> ชิบหาย
ต้องใช้ใครเนี่ย
เกมรับยวบแน่นอนก็ต้องเป็นชาโลบา
แต่ยังไว้ใจไม่ค่อยได้
ซึ่ง ดูแล้วโฟฟาน่าของดีกว่าของดีกว่า
ดีกว่า
อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้คือคูลิบารี่
ครับ
คูลิบารี่ช่วงมาใหม่ๆโดนวิจารณ์เยอะเพราะว่าเหมือนยังปรับ speed บอลพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยได้ เข้าพรวดเยอะนะครับ
อ่า
แต่ว่าผมสังเกตเนี่ยพอเป็นบอลยุโรป
นี่
เล่นดีตลอดนะ
ความคุ้นชิน
มันคุ้นชินกับการเล่นในเกาโชเซเรียอามาใช่ไหมครับ เล่นบอลยุโรปมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตั้งแต่เลกแรกขนาดแพ้ หรือแม้กระทั่งนัดอื่นๆในตอนเล่นบอลยุโรปเนี่ยผมว่าคูลิบารี่จะทำได้ค่อนข้างดี
อืมอืมอืม
นะครับ ส่วนในลีกเนี่ยยังไม่ได้ถึงกับเนียนแต่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างนัดที่เจอกับลีดส์เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยผมว่าถ้าไม่ได้คูลิบารี่วันนั้นเผลอๆเชลซีไม่ชนะ
อืม
ก็คิดว่าอย่างน้อยอีกอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องดีนอกจากโฟฟาน่าหายเจ็บกลับมาแล้วก็คือคูลิบารี่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน
อ่าก็ดีทั้งคู่ด้วย
อืม
อืม
นะสำหรับวันนี้ใช่ไหม
ครับผมอ่ะทีนี้อีกจุดหนึ่งนะก็คือไคฮาแวร์ตซ์นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เจอกับเสียงวิจาวิพากษ์วิจารณ์
ฟอร์มตกไง
หนักมาก
เมื่อกี้เราพูดถึงแนวรุกไงแล้วเขาก็เป็นแนวรุกอ่ะ
ถูกต้อง ครับ แล้วก็คือนับตั้งแต่ที่พอตเตอร์เข้ามาเนี่ยจะสังเกตว่าตำแหน่งศูนย์หน้าเขาจะใช้ฮาแวร์ตซ์ตลอดเลย
ใช่
นะคือไม่มีคนที่แบบมาคอยแย่งตำแหน่งจริงๆอ่ะมันมีโอบาเมยองแต่ว่าไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ลงทะเบียนมาด้วย
อ่าแล้วก็ใช้ฮาแวร์ตซ์ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มีฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ แล้วก็ สิบสอง นัดหลังสุดเนี่ยฮาแวร์ตซ์เพิ่งยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น ฟอร์มยิงประตูเนี่ยคือไม่เฉียบคมเลยทำให้มีเสียงเรียกร้องว่าเฮ้ยควรจะแบบให้โอกาสโอบาเมยองไหมอันนี้หมายถึงเกมลีกนะเพราะว่าใน
อืม
UCL อ่ะมันไม่ได้ลงทะเบียนมา อย่างไรก็ตามครับพอตเตอร์ก็ยังไว้วางใจนะแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีเหมือนเดิม ผลงานนัดนี้ หนึ่ง ประตูจากการยิงจุดโทษ สอง ครั้ง
อืม
นะจริงๆต้องนับเป็น สอง ประตูไหม
<laughs> ลูกเดียวแล้วลูกแรกยิงชนเสา
นะครับ ก็มีโอกาสยิง สอง รอบนะ แล้วก็เป็นประตูไป ถ้าเกิดว่าเราดูแค่จำนวนประตูเนี่ย คือวันนี้นะ ถ้าไม่ได้นับไอ้ลูกยิงจุดโทษ เขาก็มีส่วนในการปั่นป่วนแนวรับของผู้เล่นดอร์ทมุนด์ได้เยอะมาก ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาสร้างโอกาสยิงได้ ห้า ครั้ง แล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อน สอง ครั้ง แปลว่ามีส่วนร่วมกับโอกาสจบของทีมเนี่ยเกินครึ่ง เพราะว่าตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยเชลซีมีโอกาสยิง สิบสาม ครั้ง
อืม
มาจากฮาวเวสไป เจ็ด ครั้งแล้วนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องความเฉียบคมก็ยังต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป แต่พูดได้ว่าถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของเชลซี แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในแผนการเล่นของพอตเตอร์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย
เอ่อโดยส่วนตัวผมว่าที่ผ่านมาเชลซีใช้งานเขาผิดไปนิดนึงเขาไม่ได้มีแบบเรื่องของการเล่นหันหลังพิงให้ใส่ให้กับกองหลังคู่ต่อสู้
อือฮึ อ่าคือไม่ใช่สไตรเกอร์อ่ะ
ไม่ใช่กองหน้าเบอร์เก้าสไตล์ target man ตัวตัวเป้าอารมณ์ประมาณนี้ไปคาดหวังให้เขาเป็นตัวจบในกรอบเขตโทษเป็น fox in the box เนี่ย ผมว่าไม่ค่อย work ผมว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของ ฮาแวร์ตซ์นะคือ false nine ต้องเป็นหน้าต่ำไปเลยนะครับ
อืม
แล้วเมื่อวานก็เล่นแบบนั้นนะ เพราะว่าอย่างลูกแรกที่ได้ประตูเขาก็เป็นคนลงมาล้วงเอาบอลต่ำแล้วก็ให้บอลกับทางโควาซิชแล้วโควาซิชส่งต่อให้ชิเวลไปเปิดให้สเตอร์ลิงอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
ว่าต้องใช้งานแบบนี้แหละ ลงมาล้วงต่ำรับบอลแล้วก็คอยป้อนบอลให้เพื่อน
ครับ
เป็นบทบาทที่แบบเดียวกับตอนปีที่ได้แชมป์ ยู ซี แอล
อืม
False nine
เออผมว่าต้องเล่นแบบนี้แหละ อย่าเอาไปเล่นกองหน้าสไตล์สไตล์แบบตัวจบเบอร์เก้าไม่อย่างนั้นผมว่าเสียของ
ครับผม
จุดเด่นของเขาคือเทคนิคดี first touch ดี เล่นบอลจังหวะเดียวแม่น แต่ข้อเสียของเขาคือเขาบูลลี่กองหลังไม่ได้
อืม
จะให้เขาไปเบียดชนกองหลัง
ไม่ได้
อืม
ชนะกองหลังเนี่ยผมว่าไม่ work ต้องลงมาแบบดึงตัวประกบแบบนี้
ดังนั้นถ้าเขาดึงตัวประกบส่งให้คนอื่นแล้ว แล้วค่อยสอดไปยิงอย่างนั้นอาจจะ work กว่า
ผมว่าต้องเล่นแบบฟีมิโน่
อ่า
ในมุมผมนะ อืม
นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องที่สี่นะฮะ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายเลยนะกันเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญเลยนะกันเรื่องนี้แกรมพอตเตอร์นะฮะ
ครับ
นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือไม่นะฮะ ก็ถ้านับฟอร์ม สอง นัดหลังสุดอย่างที่เราทราบกันชนะลีดมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ เหมือนจะดีขึ้นตามลำดับนะ แล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เชลซีชนะ สอง นัดติด นับตั้งแต่กลางตุลาคมที่ผ่านมานู่นน่ะ
อืม
ตอนนั้นเป็นชนะมิลานกับวิลล่า สอง นัดติดนะครับ คำถามคือการชนะ สอง นัดครั้งนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ตัวเขาได้อยู่ต่อยาวๆไหม แต่ดูในเบื้องต้นแล้วเหมือนทอดโบรี่เองขณะที่ผ่านมาฟอร์มไม่ดีก็ยังแบบหนุนหลังเต็มที่อยู่นะฮะ
อืม
แต่พูดถึงพอตเตอร์เองเนี่ยจะใช้นี่เป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าในการกู้ความมั่นใจกลับมาในลีกเองจะสามารถชนะต่อเนื่องได้ไหม
อืม
แล้วก็ในใน ยู ซี แอล รอบถัดไปไม่รู้ละว่าจะจับเจอใครแต่ว่ามีโอกาสที่จะกู้สถานการณ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือได้ไหม อันนี้ต้องเป็นคำถามคิดว่าไงปีเตอร์โมด
อื ม
ทั้งในลีกแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีก
ก็ เอาอย่างน้อยมันก็ชนะสองนัดติดได้สักที
อืม
อืม
อ่ะอย่างน้อยเป็นเป็น
เป็นสัญญาณดีแล้วกัน
เป็นสัญญาณดี เพราะว่าในรอบ แปด ทีมสุดท้ายมีเวลาเตรียมตัว แล้วก็จนถึงตอนนั้นเอ็นโกโลกองเต้จะพร้อมแล้ว ตัวหลักก็จะพร้อมมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าสัปดาห์นี้เจอเลสเตอร์จะชนะนะ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของจริง เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเล่นในบ้าน
อืม
สาม นัดรวด
อ๋อ
เจอเอเวอร์ตัน เจอวิลล่า แล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลที่เป็นเกมตกค้างเพิ่งมา
ครับ
ผม
เตะจะเตะในบ้าน สาม นัดรวด ผมเลยมองว่าเกมกับเลสเตอร์เนี่ยสำคัญ ถ้าชนะได้ น่าจะรักษาโมเมนตัมนี้ต่อไปได้
อืม
แต่ถ้ายังไม่ชนะผมว่ากลับเข้าสู่ลูปเดิม
อืม ถ้าพูดถึง top four ตามเป็นหลัก สิบ แต้มเนี่ย
ยาก
ยาก
ยากยาก
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอย่างยูโรป้าที่ หก นี่ก็ประมาณ หก เจ็ด แต้ม
อ่ะยังพอมีลุ้นได้
ส่วนถ้าที่ เจ็ดยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนี่ก็ประมาณ ห้า แต้ม
อืม
ก็ยังอยู่ใน range ที่ที่เป็นไปได้แบบเป็นไปได้มากกว่าสำหรับยูโรป้าแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก
คือถ้าอยากเล่น UCL ปีหน้าผมว่าในลีกผมว่าลุ้นยากแล้วมันมันมันไกลไปหน่อย
อืม
ไป
แล้วก็
ต้อง
ทำแต้มหล่นไปเยอะหน่อย
ต้องแชมป์ยู
จำนวนจำนวนเกมมันลดลงเรื่อยๆไง
ซีแอล นะ อืม
คือถ้าเกิดสมมุติโปรแกรมยังเหลือสักยี่สิบนัดถ้วนๆเนี่ยยังพอลุ้นนะอันนี้มันเหลือสิบกว่าๆไง
อ่าจะไหว ครับ อืม นี่มันมี
ผมว่า ต้องลุ้น UCL นี่แหละ
มันมีทฤษฎีสมคบคิดในในโลกโซเชียล
ว่า
สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ปลดโบอาส ดีมาติโอ
อืม
เป็นแชมป์ ยู ซี แอล
อืม
สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ปลดแลมพาร์ด
อืม
ทูเคิลเป็นแชมป์
อ๋อ
ยู ซี แอล
ครับ
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ปลดแลมพาร์ด อ่ะ ปลดทูเคิล พอตเตอร์ <laughs> ยังไง
แต่ทำไมเขาไม่พูดถึงปี สองพันแปด ปลดมูรินโญ่อาร์ฟัมแกนไม่ได้แชมป์
<laughs> แต่ไม่ได้
สองพันเก้า ปลดสโคลารี่แต่กูซิดดิ้งไม่ได้แชมป์
เออ เออ นี่แหละ
อืม
เออ
สมคบคิด
เออ
ตอนนี้มีอะไรต้องจับโยงไปก่อน
คือ คือมันสมคบคิดเฉพาะอันที่ได้ไงแต่อย่างที่โบ๊ทบอกถ้าขุดลึกๆมันมีอันที่เปลี่ยนแล้วไม่ได้ก็มี
ให้ผมให้ผมนับทีมวียังได้เลย
เออ
ว่าแบบไอ้ที่ไม่ได้มันก็เยอะเพราะทีมผมมาคุ้นชินกับการปลดโค้ชกลางซีซั่น
เออ เออเออเออ
แต่จะว่าทางทางลัดในการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล มันไม่ง่ายอยู่แล้ว
โอ้โห
นะคุณเอาเอาเทียบฟอร์มเชลซีเนี่ยโดยรวมคุณไปดูฟอร์มนะอย่างบาเยิร์นมิวนิก
อืม
<laughs> นะอย่างเอ่อ
มาดริด
เรอัลมาดริดเนี่ย
อืม
นะครับเราเห็นแมนซิตี้อย่างเงี้ย
แมนซิตี้ก็ยังเป็น ยังเป็นยังเป็นกระดูกชิ้นโตอะนะ
ใช่คือผมว่าขวากหนามมันยังมันยังเยอะมากๆสำหรับเชลซีที่จะมองไปถึงขั้นนั้นแต่ว่านั่นแหละครับผมว่ามันต้องไปแบบทีละ step ทีละนัดต่อนัดมากกว่า
โบ๊ทเคยบอก
มันมันต้องสร้างพลังก่อนคือถ้านัดตอนนี้มันเหลืออีกห้านัดถึงจะเป็นแชมป์ได้ซึ่งโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะ
ใช่
มันต้องปลุกความมั่นใจจากในลีกก่อนเพราะฉะนั้นผมว่าพอตเตอร์สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือไปทำผลงานในลีกให้ดี
อืม
ให้นักเตะมันเล่นแบบมีความมั่นใจ สปิริตเอามารวมกันให้ดีที่สุดมันถึงจะสานต่อต่อฟอร์มในเกมยุโรปได้
อืม
ครับ
ผมว่าต้องแบบนี้แหละ
โอเคครับผมนะนี่คือเรื่องราวของเชลซีนะครับกับพอตเตอร์แล้วก็ชัยชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เก็บมาฝากกันนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด
ประมาณนี้
Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานด้วยนะครับ
ครับ
ใครสนใจลงเป็นสปอนเซอร์เพิ่มเติมครับทั้งในเจาะประเด็นแล้วก็ใน Siamsport ฮาล์ฟไทม์นะครับติดต่อทีมการตลาดของ Siamsport ได้เดี๋ยวเรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหลังจบรายการนะฝากไว้ด้วยแล้วก็เจาะประเด็นมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเราสามคนแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ